สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tabby Gamer อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Yian kut ku กันนะครับ มอนสเตอร์ในเกม Monster Hunter นั่นเอง เอาละโอเคเริ่มกันเลย Yian kut ku นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่มีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับมังกร แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่า มีส่วนหัวคล้ายนก มีจะงอยปากและหูที่ใหญ่นะครับ หูจะแผ่ออกเมื่อโกรธ และมีประสาทรับเสียงที่ไวมากครับ ทำให้มันไม่ชอบเสียงดัง Yian kut ku สามารถพ่นลูกไฟระเบิดขนาดเล็กออกมาโจมตีใส่เราได้นะครับ มักโจมตีเราด้วยจะงอยปากโดยใช้การจิกอย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถบินได้ระยะสั้นๆ และบ่อยครั้งที่มันโจมตีเราด้วยการฟาดหางครับ Yian kut ku เป็นมอนสเตอร์ bird wyvern ตัวแรกๆที่เราจะได้สู้ด้วยครับผม ในเกม Monster Hunter นะครับ มอนสเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีการแพ้ธาตุที่แตกต่างกันนะครับ อย่าง Yian kut ku เนี่ยมันแพ้ธาตุน้ำนะครับ แพ้มากๆเลยคือธาตุน้ำ รองลงมานะครับคือน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับ รองลงไปอีกคือธาตุไฟ แล้วก็ที่ไม่แพ้เลยคือธาตุมังกรนะครับ เพราะว่า Yian kut ku ไม่ใช่มังกรพันธุ์แท้นะครับ ส่วนสถานะผิดปกติเนี่ยสามารถติดพิษได้นะครับ อัมพาตเป็นได้นะครับ แล้วก็สามารถหลับได้ กับดักไฟฟ้าสามารถติดได้นะครับ กับดักหลุมก็สามารถตกได้เหมือนกัน ระเบิดแสงสามารถใช้กับ Yian kut ku ได้นะครับ ถ้าเกิดโดนระเบิดแสงเนี่ยจะทำให้ติดมึนนะครับ แล้วก็ระเบิดเสียงก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดโดนระเบิดเสียงเข้าไปเนี่ย Yian kut ku จะอึ้งเลยเหมือนกับว่ามันตกใจในเสียงดังครับ เพราะว่าประสาทรับเสียงของมันเร็วมากนั่นเองครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึงท่าโจมตีของ Yian kut ku นะครับผม ท่าแรกเนี่ยคือท่า วิ่งชนนะครับ นี่มันก็จะวิ่งชนเราเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนท่าต่อไปเนี่ยคือท่ากัดนะครับ นี่อย่างนี้ครับ อีกท่านึงเนี่ยคือท่าฟาดหางครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเนี่ยโดนแน่นอน อันนี้เป็นท่าชาร์จนะครับ ท่านี้เราสามารถจะโจมตีได้ฟรีๆเลยนะครับ ท่าชาร์จ ท่าต่อไปคือท่าพ่นลูกไฟครับ อีกท่าหนึ่งนี่ครับ ท่าจิกครับ จิกรัวครับผม ต่อไปคือเรื่องของการทำลายชิ้นส่วนนะครับ ในเกม Monster Hunter เนี่ย การทำลายชิ้นส่วนถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับ อ่าอย่างในคลิปนี้ครับ ผมจะพยายามเล็งยิงไปที่หัวของ Yian kut ku นะครับ นี่ครับ สังเกตว่า Yian kut ku เนี่ยจะชะงักไปนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่พอมาดูที่หูเนี่ย หูของมันก็จะแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือวิธีการทำลายชิ้นส่วนของมอนสเตอร์นะครับ พยายามเล็งไปที่จุดที่มันสามารถทำลายได้ครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการสังเกตมอนสเตอร์ที่ใกล้จะตายนะครับ อย่าง Yian kut ku เนี่ยเวลาปกติเนี่ยหูจะกางออกนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับตัวอย่างจะเห็นว่าหูมันนะครับหุบไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้คือใกล้ตายแล้วนะครับ ถ้าต้องการจะจับเนี่ยสามารถจับได้ตอนนี้เลย หรือว่าต้องการจะฆ่าเนี่ยก็สามารถโจมตีได้เลย นี่ครับผมอย่างตัวอย่างนี่เห็นไหมว่าหูมันหุบไปแล้ว ก็คือมันใกล้ตาย ผมก็เลยยิงปืนซ้ำไปที่หัวทีนึง เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปคือสายพันธุ์ของ Yian kut ku นะครับ Yian kut ku มี สาม ตัวนะครับ สาม สายพันธุ์ก็คือ Yian kut ku ตัวแรกนะครับ ตัวสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าร่างแรกๆของ Yian kut ku เลย อีกตัวหนึ่งนะครับ พัฒนาขึ้นมาจาก Yian kut ku ครับ ก็คือบลู Yian kut ku นะครับ เหมือน Yian kut ku ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า มีตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็แข็งแกร่งกว่า Yian kut ku ธรรมดานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสายพันธุ์หายากครับ ชื่อว่าเยียนกาลูก้านะครับมีนิสัยที่ดุร้ายกว่า Yian kut ku มากครับร่างกายมีหนามมีปีก มีหางที่แข็งแกร่งนะครับ หนามที่หางนะครับทำให้ติดพิษได้ด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งสูสีกับมังกรพันธุ์แท้เลย สามารถพ่นไฟได้ไกลมากนะครับ พ่นได้ต่อเนื่องอีกต่างหาก นอกจากนั้นนะครับ เสียงร้องครับยังดังกว่า Yian kut ku อีกด้วย เอาเป็นว่าแข็งแกร่งกว่า Yian kut ku ในทุกๆด้านเลยดีกว่าครับตัวนี้ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการแนะนำ Yian kut ku ในเกม Monster Hunter Freedom Unite iOS Version นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ไว้นะครับ แล้วก็ผมหวังว่า อนาคตเนี่ยจะมีคลิปแนะนำมอนสเตอร์ตัวอื่นๆเนี่ยตามมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ